สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าเด้อจ้า มากินต้มแซ่บนำแม่หมอนเด้อ ต้มเปื่อย ต้มแซ่บ เนื้องัว แจ่วแตงมะเขือกินกับ มาแซ่บๆ นำกันจ้า มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ <laughs> มา มา มากินข้าวนำแม่หมอน กินคนเดียวมื้อนี้ น้องน้อยก็บ่สบาย นอน ปวดหัวว่าซั่น อ่ะ สบายดีพี่น้อง FC ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อ ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจแม่หมอนเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มาตลอดที่ให้กำลังใจคนแก่ วิยังกินข้าวให้เบิ่ง <laughs> จะพาเปิดพาเบื่อแม่หมอนเด้อ แม่หมอนบ่มีหยัง ตื่นมาก็กิน สวยมาก็กิน แลงมาก็กิน <laughs> กินแต่ข้าว มา มา กินได้แล้วก็กินเนาะพี่น้อง ยามเฮากินได้กิน จังใดก็กินบ่ได้ เฮาบ่ฮู้จักมื้อใดแหละ ยามไปได้ก็ไป ไปบ่ได้แล้วก็นอนอยู่ <laughs> มา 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 ต้มแซ่บ ต้มซั่ว ต้มซั่วงัวเด้อ อันนี้ต้มซั่ว แม่หมอนเฮ็ดต้มซั่ว ใส่ลูกพริกป่น ใส่ข้าวคั่ว หัวหอมนั่นแหละ แซ่บๆ นำกัน แดด แดดฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ปกติหน้านี่หน้าหนาวเนาะพี่น้อง แต่เป็นหน้าฮ้อน ธรรมดาเดือน 1 เดือน 2 กันในกระบุญกองข้าว เดือน 3 ก็เปิดประตูเล้าเนาะ หนาวอ่ะ นี่ฮ้อน นี่กะแม่หมอนเห็นคอมเมนต์อยู่ในช่องนางมนเนาะ เว้าให้ลาว บ่ซื้อหยังมาฝากพี่ฝากน้องว่ะ แม่หมอนนี่บอกบ่ให้ซื้อเด้อพี่น้อง บ่ต้องซื้อหยังมา มาแต่โต เพราะว่าอยู่พี้ก็มีคือกัน อยากหยังก็ไปซื้อกินอยู่ทางพี้หั้นนะ มีคือกันกับทางนั้น หยังก็มีหมด ขอแต่มีเงินซื้อ บ่จำเป็นได้ซื้อมาหิ้วลุงพุ่งพวกขึ้นรถลงรถมันยาก แม่นี่บ่ให้ลูกซื้อมา บ่แม่นว่าซื้อหยังฝากพี่ฝากน้อง บ่เข้าใจแนวนั้นเด้อพี่น้อง บ่ให้ซื้อหยังมา คือแม่หมอนมา แม่หมอนก็บ่ค่อยซื้อหยังมาเด้อ บ่อยากหิ้วหยังมานะ เพราะว่าอยู่บ้านพี่ทางพี้ก็มีคือกัน แนวกินแนวอยากก็มีทุกอย่าง จักสิซื้อหิ้วมาหนักหยังทางนั้นเนาะ บ่จำเป็น แล้วก็จะไปเว้าให้ลาวหลายเด้อ อีตนลาวแหน่เด้อ นางมนนะ คันฮักแม่หมอนก็ให้ฮักนางมนเด้อพี่น้องเด้อ แม่หมอนก็น้อยใจ คนเฮามันก็มี ทั้งๆ ที่บ่ฮู้จักคือสิแหละ ก็เว้าให้ฟังเหตุผลที่นางมนบ่ซื้อมาก็คือแม่บอกบ่ให้ซื้อมา โทรไปจักต้องซื้อหยังมาเด้อ มาแต่โต มันหนัก ขึ้นรถลงรถมันยาก ลางเทื่อคนหลายแหย่กันขึ้นรถ บางมื้อก็มีคนหลาย รถเมล์น่ะ บางมื้อก็บ่มีคน คือมื้อแม่หมอนมาน่ะ 10 กว่าคนหนึ่ง คนบ่หลายน่ะ ขึ้นสบาย บางมื้อนี่จนยืนแหย่อัดกันเลยแหละ บางมื้อนะ รถเมล์น่ะ มื้อคนมาหลายน่ะ มันบ่ให้ซื้อเด้อ อ้นคือกันไปพุ่น ทางนั้นอ้นนี่มักซื้อ คันเพิ่นเมือมุกก็เพิ่นสิซื้ออีลุงกุ้งพัวมา ยายพี่ยายน้องยายลูกยายหลาน ซื้อมามันหนัก เห็นหยังเมื่อยถือ ทางนี้ก็ได้กินคือกัน เขาจะมีเงิน เข้าตลาด อยากกินหยังมีหมด อยากเข้าห้างก็เข้าโลด มินิมาร์ทก็มี ของขายทุกอย่าง บ้านแม่หมอนมินิมาร์ทมีสองหม่อง ผักทางหม่องนั่น ผักทางหม่องนี่ มีทุกอย่าง บ่อยากไปตลาดก็ได้ ของกินเป็นเนื้อเป็นปลาเป็นหยังก็มีในบ้านเนี่ยเขาขาย ถ้าไปลงตลาด เพิ่นก็ขายส่ำราคาตลาดคือกัน ปลานิลก็มี ปลาดุกก็มี แม่หมอนไป แม่หมอนบ่ซื้อหยังมาละ เมื่อย ไปก็เมื่อยพอแฮง ยังจะมาหิ้วนั่นหิ้วนี่อีก บ่เอาละ หิ้วถุงเสื้อผ้าตัวเองก็พอแฮงละ แซ่บเด้อต้มซั่ว เอาต้มมันเปื่อยแล้วก็ใส่ผักบัวหัวหอมนั่นแหละ ข้าวคั่วพริกป่น แซ่บพี่น้อง ใส่รสดีนำ มันนัว นางมนต์น่ะ ลาวคนแนวนั้น คนบ่แต่งโต แต่ว่าอาบน้ำนี่อาบ คือว่าลาวบ่อาบน้ำ ลาวเว้าประชดใจซื่อ อาทิตย์หนึ่งอาบเทื่อหนึ่ง ลาวให้อาบน้ำ แล้วลาวอาบน้ำมาแล้วลาวบ่แต่งหน้าแต่งตา ลาวบ่เฮ็ดเรียบร้อยคือแม่มอนน่ะ คือแม่ แล้วสิอาบแล้วเช็ดตนเช็ดโตก็ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ แล้วต้องใส่ผมก็ซ้างๆ ถึงเสร็จแล้วก็อยากหวีก็หวี แล้วก็หวีไปพอรวบๆ เรียบๆ ลาวคนแบบบ่อยากแต่งโต บ่พิถีพิถันกับเรื่องนี้นะ คนเฮามักบ่คือกัน จิตใจบ่คือกันเนาะ บ่พิถีพิถันกับชีวิตตัวเองกับร่างกายตัวเองนะ คือแม่หมอนนี่บ่ได้ ตื่นเช้ามาต้องอาบน้ำ มาต้องแต่งหน้า ใส่เครื่องเรียบร้อย ยามกลางคืนคือกัน คันบ่ได้นะทาแป้งแต่งหน้า แม่หมอนนอนบ่สบายใจ นิสัยแม่หมอนเป็นแบบนั้นเด้อ อาบน้ำกลางคืนก็ต้องแต่งหน้าแต่งตา เรียบร้อยแล้วก็นอนเปิดโทรทัศน์เบิ่ง แบบคือว่าเฮามีชีวิตชีวา คือว่าสบายใจ คือว่านะ มั่นใจว่าหน้าตาตัวเองอะนะ แนวคิดแม่หมอนเป็นแบบนั้นเด้อ แนวคิดคนก็บ่คือกัน ผู้คน โอ้ย เขาบ่นอนก็แต่งหน้าแต่งคือหยัง แบบว่า ก็แนวคิดบ่คือกันเนาะ ก็มักบ่คือกัน อันนี้นะเนาะ แม่หมอนก็เคยมาแต่กำเนิดแล้วว่าซั่นซะ แต่ใหญ่มาแล้ว แต่ส่ำนางลุงแล้ว เริ่มแต่งโตแล้ว ส่ำนางลุงอะ เริ่มแต่งโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ไปโรงเรียนนี่ครูสิแพงเลยแหละ ครูย่องเลยแหละ ไปโรงเรียนน่ะ เขาบ่แม่นว่าสิแต่งเวอร์ เขียนคิ้วแต้มตาขี้หยัง แบบนั้นน่ะ ตาดำ ตาแดง ตาเขียว ตาช้ำ แม่หมอนบ่มักอันนี้นะ แบบนี้แหละ แม่หมอนแต่งไปเนี่ยนะ คิ้วก็สัก แต่มันบ่ติด บ่ติดคิ้วแม่หมอนน่ะ ก็ได้แต้มเอาคือเก่า บ่แม่นคิ้ว สักสองเทื่อก็บ่ติด คือนางอ้นน่ะก็ลาวมักแต่งอยู่ นางอ้นน่ะลาวมักแต่งโต นางอ้นน่ะ นางหล้าก็มักแต่งอยู่ ถ้าเราแบบว่าครอบครัวเราแบบคล้ายๆ แน่ แต่กี้อยู่นำแม่หมอนน่ะ อยู่นำแม่น่ะ อยู่สำบาย แต่บ่ได้เอาผัวน่ะ หน้าตาเกลี้ยงขาวนางหล้าน่ะ นางหล้าสิงามกว่าหมู่ ลูกแม่หมอนน่ะ หน้าละเกลี้ยงขาว ดังละคมเนาะ เราได้ผัวแล้วเราก็เป็นแบบนั้น เราเฮ็ดแต่เวียก เราบ่ได้อยู่ซื่อๆ คลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ให้ช่องแม่หมอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย